สวัสดีค่ะ ช่องอัมพรiceland Channel นะคะ ช่วยติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอ สวยๆ งามๆ เดินเที่ยว เดินชมวิวนะคะ ดูต้นไม้ เขียวชอุ่ม สวยงาม จากธรรมชาติ ดอกไม้ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ เราจะเดินไปดูสายหาด ทะเลไอซ์แลนด์ สวยๆ งามๆ ของเมืองไอซ์แลนด์ เมืองเรคยาวิก ตามไปดูเลยนะคะ จะเดินมาดูสะพานข้าม ทางนู้นรถนะคะ ทางนู้นรถวิ่ง อยู่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ รถไม่ค่อยเยอะ น่าขับ ไม่อันตราย เป็นประเทศที่เงียบมาก สุขสบาย สดชื่นตลอดกาล วันนี้อากาศดีนะคะ เดินมาดูหาดทรายค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ทางเดินเข้าไปหาดทรายทะเลไอซ์แลนด์ ชมวิวไปเรื่อยๆ ทางนี้ก็ต้นคริสต์มาส ชมวิว ชมวิว สวยๆ งามๆ อากาศดีดี อากาศดีดีสดชื่น ไม่ร้อนมาก กำลังดีเลย มาเดินออกกำลังกาย เดินทำคลิปวิดีโอ อย่าลืมติดตามช่องอัมพรไอซ์แลนด์นะคะ ช่วยติดตามให้ด้วยค่ะ กำลังเดินขึ้นสะพานนะคะ นู่นตั้งไกลสะพาน จะเดินไปหาดทราย ชายทะเลไอซ์แลนด์ แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว สวยงาม แดดออกแล้ว ฝนไม่ตกแล้ว ขณะนี้ที่ไอซ์แลนด์ 4 โมงเย็นนะคะ เวลา 4 โมงเย็นของประเทศไอซ์แลนด์ อ๋อเราจะถึงข้ามสะพานแล้วนะคะ เนี่ยเราจะข้ามสะพานนี้ไปฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนั้นก็รถวิ่ง ถึงแล้วถึงแล้วเราจะข้ามสะพานไปฝั่งโน้นนะคะ ไปดูทะเลหาดทรายไอซ์แลนด์ ดอกไม้ ขึ้นบนสะพานแล้วนะคะ ทางเดิน เขาห้ามเอารถ ข้ามไปนะคะ บนสะพานเขาจะทำแบบนี้ ให้คนเดินข้าม เราเดินบนสะพานแล้วนะคะ ดูชั้นล่างมีรถวิ่งนะคะ เนี่ย มีรถวิ่ง เมืองประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ โอ้ โหเสียงรถวิ่ง เสียงดังมากเลย สิ้นสุดข้ามสะพานแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่หาดทรายนะคะ ชายทะเลไอซ์แลนด์ ตรงนี้ป้ายไปเรกวิก ไปหาบนา ป้ายไปโรงพยาบาล โคปโบก มีสวนนั่งเล่น มีจักรยานวิ่งนะ มีที่จักรยานวิ่งและที่เดินต่างหากนะคะ บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากเลยค่ะ ชมวิวจากธรรมชาติของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ มีจักรยาน ถีบจักรยานออกกำลังกายนะคะ เราเดินทำคลิปนะคะ ไปหาดทราย ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วขออัมพรiceland channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายป้ายให้ดูนะคะ